ค่ะวันนี้พบกับน้องหญิงกันอีกแล้วนะคะ บ้านสวยบ้านดี by จักรพัฒน์ Property ค่ะ วันนี้นะคะน้องหญิงพาลูกค้ามาดูกันที่หมู่บ้าน KC8 นะคะ อยู่บนถนนไทยรามัญหทัยราษฎร์เรานั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะ 16 ตารางวานะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ราคาเพียงแค่ 1,850,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ข้างในสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าไงตามหญิงเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ ภายในบ้านนะสามารถจอดรถได้ 1 คันเลยนะคะ หน้าบ้านได้อีก 1 คันนะคะสองฝั่งเราขึ้นระแนงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วหน้าบ้านเราก็ทำหลังคาให้แล้วด้วยนะ ข้างในนะคะเรา ออกแบบเป็นโทนสีประมาณโทนขาวๆเทาๆนะคะ ก็มีความแบบ modern แล้วก็ยังคงน่ารักลงตัวมากๆเลย โซฟาตรงนี้นะคะโต๊ะกลางรวมถึงผนังวางทีวีตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ตัวนี้เราแถมให้นะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะ ถัดเข้ามาตรงนี้ค่ะ มีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด4ที่นั่งตัวนี้เราก็แถมให้นะคะ ถัดเข้ามาค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างทั้งสุขภัณฑ์และกระเบื้องเนาะเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะคือห้องครัว ห้องครัวที่เขาออกแบบเป็นตัว L แบบนี้นะคะ ก็ประมาณสัก 3 เมตรนะคะเตาแก๊สฮูดดูดควันนะคะ ตัวนี้แถมให้นะ แล้วก็อีกอย่างคือตรงนี้เราแยกโซนอีกโซนหนึ่งให้นะคะ เป็นโซน ซักล้างนะคะ ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะ ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนบริเวณหลังบ้านนะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างฝั่งหลังบ้านแบบนี้ให้นะคะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถติดแอร์สักประมาณ 9 บาน BTU ขึ้นไปได้เลยนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ก็ทั้งกระเบื้องและสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ รวมถึง rain shower ตรงนี้นะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะ ถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอน master กว้างๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เลยนะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งเพิ่มเติมได้อีกนะ เพราะว่าห้องนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ และห้องนี้ก็ยังได้ระเบียงด้านหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อรับลมตอนกลางวันนะ ตอนเช้าได้เลยนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาทาวน์โฮมสวยๆนะคะ ในเขตคลองสามวามีนบุรีหญิงฟางหมู่บ้าน KC8 นะคะ อยู่บนถนนไทยรามัญหทัยราษฎร์เรานั่นเองนะคะ หลังนี้ 16 ตารางวานะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,850,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นก็คือแถมอย่างครบครันเลย เตาแก๊สฮูดดูดควันรวมถึงปั๊มน้ำแทงน้ำครบครันเลยนะคะถ้าหลังนี้ลูกค้าสนใจ สามารถนัดชมได้ทุกวันนะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 062-639-2428 นะคะ หรือติดต่อมาทางเพจเราได้เลยค่ะ ไม่มีวันหยุดราชการนะคะถ้างั้นวันนี้น้องหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ